สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่ 6 นะครับ วันนี้รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันมาชมกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการเคลื่อนไหวร่างกายกันนะครับ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราต้องอาศัยทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอเช่น การเดิน การวิ่ง การนั่ง การยก เป็นต้น เพื่อให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ หลักการการเคลื่อนไหวร่างกาย 1. การเคลื่อนไหว การรับแรง 2. การเคลื่อนไหว การใช้แรง 3. การเคลื่อนไหวและความสมดุลของร่างกายกันนะครับนักเรียน 1. การเคลื่อนไหวการรับแรง การรับแรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยร่างกายจะออกแรงรับน้ำหนักของตนเองขณะเคลื่อนไหวหรือวางตำแหน่งอวัยวะ ให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมเพื่อลดแรงปะทะแรงโน้มถ่วงจากวัตถุภายนอกเช่น การเดิน การวิ่ง การรับสิ่งของ เป็นต้น 2. การเคลื่อนไหวการใช้แรง การใช้แรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กล้ามเนื้อได้ออกแรงเมื่อเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆ หรือการที่ร่างกายออกแรงกระทำต่อวัตถุเพื่อให้วัตถุเคลื่อนที่ เช่น การดัน การผลัก การดึง การขว้าง การเหวี่ยง โยน ตี โหม่ง การเตะลูกบอล การขว้างบอล เป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวความสมดุล ความสมดุลเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบต่างๆ ที่ผู้ปฏิบัติสามารถทรงตัวอยู่ได้โดยที่ตัวไม่เอียงและไม่ล้ม หรือการถ่ายเทน้ำหนักตัวไปยังอวัยวะที่เป็นจุดรองรับน้ำหนัก เพื่อให้ร่างกายมีจุดศูนย์ถ่วงสามารถเคลื่อนไหวได้โดยไม่เสียการทรงตัว เช่น การทำหกกบ การต่อตัว การปั่นจักรยาน เป็นต้น ครับนักเรียนในการเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เรื่องหลักการเคลื่อนไหวร่างกายก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ส่วนนักเรียนถ้าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ดูเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับนักเรียน บ๊ายบาย